เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน
คติพจน์เตือนใจจากท่านผู้เฒ่าน้ำใส ตอนพระโอวาทจากมหาราชฟูอิ้วต้าตี้ วิถีธรรมจำเริญใหม่ ต้องอาศัยชนแพทย์นำ หนึ่งวาระหนึ่งในความ กำหนดการนั้นเปลี่ยนผัน ขอบอกกล่าวเหล่าคนเดิม จงร่วมเสริมเติมแรงมั่น งานใหญ่นี้มิใช่งาน ทำผ่านๆหันเดินลา ทุกวาระประสานแน่น หนึ่งหลักเกณฑ์ปรกโปรดหนา คือต้นเดิมธรรมคา ทุกแห่งนากระจ่างแล สอบคัดเลือกคนจริงใจ อุ้มชูไว้ด้วยบุญแท้ ยุทธราใช้วิชาแพร่ สอบผลแน่จดชัดจัง ตรวจทานนับจำนวนคน บัญชีเงินจดไม่พลั้น พระคุณฟ้ามหาประมาณ วิญญาณขันธ์ชื่อถวาย สอบคัดเลือกตามบุญบาน จำนวนขันธ์ทั้งหมดได้ ไร้คุณงามตกต่ำไป มีคุณให้ขึ้นเบื้องบน ปรับสูงต่ำต่างเปลี่ยนที่ ปราชญ์เมธีสอบทุกคน ไม่กี่ปีก็จะพ้น ไม่ยึดคนความผูกพัน คนมาก่อนแต่ถอยไปตกสู่ในยานชั้นล่าง แม้คนใหม่เพิ่มมุ่งทาง ตรวจสอบวางตัวอย่างไร หากความรู้คู่คุณธรรมสามารถนำเรือทำได้ เช่นนี้สองสามปีไปเลือกขึ้นให้งานเบื้องบน คนน้อมทำงานของฟ้าตื่นชีวากระตุ้นตน ไม่นับญาติทางเบื้องบนสัมพันธ์ล้นด้วยคุณธรรม ด้วยงานใหญ่ปลายยุคสาม ข้าโบราณฟื้นฟูย้ำ อนุตตระบำเพ็ญทางน้อมทำตามดำเนินไป สุขสมปองผ่องเทพคน เสมอต้นเสมอปลาย เถียงตัวอักษรแฝงความใน ระบาดไปแพร่ธรรมมาจากภาคเหนือถึงภาคใต้ ออกตกไปทุกทิศา รอบสี่ด้านแปรทิศนา ล้วนตามหารากบุญ ยืนชุบชูจิตชีวิตใหม่ ความดีได้ถวายขึ้น หนึ่งยืดกันบนล่างถึง ตัวจริงยืนหวังธรรมา มหาจักรวาลกวาดล้างใส ถึงการได้พิพากษา ชมเชยหรือโทษบาปตา ทุกอย่างมากระจ่างจริง สัจธรรมไม่อาจลวง หากตนเป็นคนเท็จ ย่อมหมดเหตุแห่งบุญมา ยังไม่ถึงเวลาแจ้งปริศนาธรรมนี้ จงบำเพ็ญให้ดี จะรู้ได้ในไม่ช้า ครับ เดี๋ยวเรามาตอบบทข้อความต่อไปนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหล่าหมู่เมตตา บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ เทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องท่านฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ